แสดงความยินดีนะฮะจบแล้วจ้าแน่นอนเลย อยากตะโกนเสียงดังๆตามสคริปต์ที่เขียนมาแสดงความยินดีกับสองบัณฑิตใหม่จากรั้วเกษตรศาสตร์นะครับน้องฉัตร ปริยฉัตรนะฮะที่จบคณะบริหารธุรกิจนะครับสาขาบัญชีนะฮะแล้วก็น้องนัททิวครับที่จบคณะบริหารสาขาการจัดการนั่นเองนะฮะ นี่ครับนี่และที่ต้องตะโกนดีใจดังๆก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมุ่งมั่นเรียนไปทำงานไปนะครับเรียกว่าหนักเป็นสองเท่าโดยเฉพาะหนุ่มนัททิวที่ใช้เวลาถึงหกปีฮะเพราะว่าต้อง
อืม
drop ไปทำอัลบั้มที่เกาหลีด้วย
เลิศ
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ทั้งคู่เข้ารับนะครับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นที่เรียบร้อยโดยมีครอบครัวแฟนคลับและก็ของและช่องเจ็ดนะฮะที่มอบกระเช้าดอกไม้ร่วมยินดีนั่นเองครับ
โอ้
นี่
ทางน้องเป็นต้นไม้เลยคุณเอาไปปลูกได้
มันมาเป็นต้นเลยใช
ถูกต้องนะครับผม
่
แต่ที่พิเศษก็คงเป็นเพื่อนสนิทของสาวฉัตรอย่างหนุ่มกันกันนภัทรนะครับที่เคลียร์คิวงานช่วงเช้าไปแสดงความยินดีพร้อมมอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ให้กับสาวฉัตรด้วยนะฮะ
อะไรอ่ะ
กันเดอะสตอร์
นี่พอไปถามน้องฉัตรก็อายม้วนไปเลยครับผมโดยมีหนุ่มนัททิวเนี่ยร่วมผสมโรงแซวด้วย
คืออะไรอะอยู่ในกล่องเหรอ
อืมอยากรู้อะเนาะ
ใช่นะครับผม
แบรนด์เนมไหมแบรนด์เนม
น้องฉัตรน่าจะแบรนด์เนมนะเพราะ
แบรนด์เนม
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งช่อดอกไม้แกะเลยมั้งเขาคงแบบว่าอาจจะต้องแบบกลับไปแกะที่
ว่าน้องกันเขาแน่นอน
โอ
บ้าน
ครับผ้มนะฮะเอาล่ะนะสำหรับใครที่จบนะครับในปีนี้รับ
ว่างั้น
ค่ะ
พระราชทานปริญญาบัตรก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
นะครับรวมถึงคนในวงการบันเทิงด้วยนะครับ
มีสัมภาษณ์ไหมคะ
มีสิครับ
อ๋อไปดูอะเนาะ
ไปฟังเสียงฉัตรดีกว่าว่าหนุ่มห่นุ่มกันเขามาเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
ใช
เซอร์
ให้ดอกไม้แล้วก็ให้ของขวัญค่ะ
อ่านัททิวสงสัยไหมว่าการให้อะไร
สงสัยครับพูดมาให้หมดคือผมก็ไม่เชื่อว่าคงจะมีอยู่แค่นั้นได้ยังไงเออมีอะไร
เออมัน เขามาตั้งแต่เช้าเขาแอบมาด้วย
นี่ไง
ด้วย
นี่ไง
ยังไง
เอาจริงๆยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้แกะเลย
อ๋อก็อ่าพูดถึงความรู้สึกหน่อยเรียนจบแล้ว
ครับสำหรับนัทนะครับก็ตามทำงานตามเรียนไปด้วยมันก็เลยช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในที่สุดก็จบได้ก็ก็มีความสุขครับวันนี้ฮะคือใครที่ตอนนี้เริ่มมีแววว่าตัวเองจะเรียนช้ากับกว่าเพื่อนแต่อย่าเพิ่งรู้สึกท้อว่าเราจะไม่มีทางจบมันมีวันจบได้ถ้าเราตั้งใจต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
หนักหนักช่วงปีท้ายๆค่ะปีสามปีสี่แต่ก็ผ่านมาได้จบพร้อมเพื่อนได้ค่ะ
อืมสี่ปีนะ
สี่ปีค่ะใช่
สี่ปีนะนี่เขาสี่ปี
ใช่สิ
คณะบอกคณะก่อนคณะเดียวกันคณะบริหารธุรกิจแต่ของชาติภาควิชาบัญชีค่ะ
อ่าคณะเดียวกัน
บัญชีเรียนยาก
บัญชีก็ดูจะยากกว่าด้วย
ไม่ยาก
แต่ทำไมเขาถึงจบได้สี่ปีอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองนิดนึง
เราคือเราไปมุ่งมุ่งมั่นกับการร้อง
ใช่ร้องเพลงใช่ใช่
เราไปเกาหลีเราก็เรียนลำบาก
โอ้พี่พูดดีขอบคุณมากเลย
ปกป้องปกป้องปกป้อง
안 녕하세요
อาจารย์เซล
ทีนี้เราวกมาเรื่องของของขวัญเรื่องของของคนที่เอามาให้หน่อยของกัน
อ๋ออันนี้ยังไม่ยังไม่จบอ่ะเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
มาแสดงความยินดีค่ะ
ว่า
ก็ดีใจด้วยที่จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ก็ดีใจค่ะเพราะว่าไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาได้พอจริงๆวันนี้เขามีงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ มีข่าวว่าเคลียร์คิวเลย
โอ้ขนาดนั้นไม่มันเช้าด้วยแหละ
ทุ่มเท
เคลียร์
ยูยูอยู่ข้างยูแยเฮ้ยถือว่าทุ่มเทถือว่า
นั่นสิ
จริงๆเขามีข่าว
ทุ่มเท วันนี้ผมก็ทั่วไปครับเป็นแฟนเป็นแฟน
ใครมาให้กำลังใจ
แฟนคลับนะครับผมแล้วก็ทั่วไปฮ ผมไม่ค่อยมีคนพิเศษเท่าไหร่ทั่วไปทั่วไป
แหมก็มีแซวเล็กน้อยนะฮะ
ไม่ได้มีอืม
กุ๊บกิบกุบกิบกัน
ตรงที่เขาแซวกันเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตรงตรงเราเนี่ยแหละที่มากับพี่เชาวแซวกันเนี่ยประเด็นร้อนกว่าเมื่อกี้อีก
ฮะฮะ อ่าฮะ
ที่พี่เชาวบอกว่าไงสิ
อ๋อเป็นโครงการหนึ่งโครงการ
โครงการอะไรจ๊ะ
ทำนมให้ม่า ครับผม
พี่เชาวบอกว่าม่าม่าไปทำหน่อยนึงเดี๋ยวม่าเกิดคุยอะไรกันละม่ามาทำอะไรตอนนี้อ่ะ
ก็ม่าเขาบ่นว่าเออเนี่ยน้ำหนักตัวขึ้นแต่จากช่วงตัวเนี่ยเขาแบบอยากแบบ
น้ำหนักน้ำหนักตัวไม่กลัวเดี๋ยวจะไป slim up แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันลงค่ะ
โอเค
อ๋อแต่กลัวม่าจะสิ้นไปตอนวิสัญญีอะสิ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรเราทำพินัยกรรมก่อน และที่สำคัญคือเราก็ค่อยๆทำทีละข้าง
ค่อยๆ
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรุนแรงกับม่าไม่ได้
ทยอย
คุยอะไรกันก็ไม่รู้ตอนเช้า
ครับผมอ่ะนะฮะ
มาเรื่องนี้อันนั้นอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะรอติดตามค่ะ
ถูกต้องนะครับ